It's my life มันฟรีสไตล์จนใครๆมองเราไม่ดี บ่าวบ้านนอกแต่งโตเกาหลี
แม่คะ ทำไมเราต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยคะ
ก็แม่อะเลิกกับพ่อเราแล้ว แล้วแม่ก็ติดหนี้เยอะมากเลย เราจะมาเริ่มต้นใหม่กันที่นี่นะคะลูก
แล้วหนูจะปรับตัวอย่างไรคะ
หนูก็ต้องค่อยๆเรียนรู้และค่อยๆปรับตัวไปนะคะ
โอเคค่ะ แม่ หนูจะพยายามค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้คุณครูมีข่าวดีมาบอกนะว่าเราจะมีเพื่อนใหม่ย้ายมาจากกรุงเทพอยากรู้จักเพื่อนหรือยัง อาจจะให้เพื่อนมาแนะนำตัวนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตนาศรีนารัตน์ชื่อน้องยิ่ง ย้ายมาจากกรุงเทพฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เด็กใหม่เอาอะไรมากิน บะหมี่ กินของเฮาดีกว่าแซ่บๆนี่มันคืออะไรหรอ ส้มเท้าวัว นี่ อันนี้ของขึ้นชื่อไทยบ้านเฮาเลยเด้นี่ฮะ มันมาจากโคขุนพลยังคำเด้ ของดี อ้าว เธอไม่กินเหรอ บอกเป็นยัง มาเข้ามากินกันก็ได้วะ
นักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีการบ้านให้เราไปทำนะคะ เป็นงานกลุ่มในหัวข้อเรื่องอาหารในท้องถิ่นของฉัน แบ่งกลุ่ม 5 คนตามเลขที่ รับทราบไหมคะ ค่ะ
มีใครอยู่กลุ่มที่สองของเราบ้างยกมือขึ้น
เอ๊ะ มีเด็กใหม่ด้วยเหรอเนี่ย
ขนาดตอนกินอาหารยังไม่กล้ากินเลย คงจะกินแต่อาหารแพงๆสินะ ไม่เป็นไรเราก็ได้ทำให้เรากินเอง สวัสดีค่ะ
พากันมาเฮ็ดหยังกันลูก
หนูมาขอสูตรส้มซี้นงัวเอาไปเฮ็ดรายงานให้คุณน้ำหวานค่ะ
สูตรใดล่ะลูก
สูตรส้มตีนงัวคำบ้านเราไงแม่
อ๋อ ได้ได้พร้อมจดหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
จะมี
รู้อย่างนี้แล้วยังจะอยากกินอยู่ไหม
ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนี่ เรามาทำกันเลยไหม
ไปกันเลย
ไหนมีใครเอาอะไรมาบ้างออโต้เอาอะไรมาบ้าง
เราเอาเกลือมา ยกเอาอะไรมาบ้าง
เราเอากระเทียมมา ยิ่งเอาอะไรมา
เท้าวัว
ตอนนี้เอาอะไรมา
เอาน้ำตาลมา
เอาแผมเอาอะไรมา เอา กระหล่ำปีมา แล้วก็น้ำเปล่า อ๋อ เฮ้ย งั้นของก็ครบแล้วนี่ งั้นเราไปทำกันเลย
ไปเลย
เสร็จแล้ว แต่ถ้าอยากให้มันอร่อยหรือเปรี้ยวกว่านี้ เราต้องรออีก2-3 วันนู่นแหละ
แต่เราหิวแล้วนะ
กินเลยไหม ทำกินกับอะไรถึงจะอร่อย กินเปล่าๆก็อร่อยนะ ถ้าเกิดกินกับส้มตำจะอร่อยสุดๆ งั้นเรากินกันเลย เย้
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
อ้าวยิ่งลูก เอาอะไรมาเนี่ย
เอาตำส้มเท้าวัวมาค่ะ
ตำส้มเท้าวัว เอามาจากไหนคะเนี่ย
ทำเองค่ะ
ทำเอง ไหนแม่ลองชิมหน่อยนะ อืม อร่อยนะเนี่ย ถ้าทำขายแม่ว่ารวยแน่ อันนี้อะไรคะ
กระปุกออมสินค่ะ หนูไปขายส้มเท้าวัวมาค่ะ เพื่อหนูจะมาแบ่งเบาภาระช่วยคุณแม่ค่ะ
หนูทำขายเลยเหรอลูก
ค่ะ
โอ้ทำไมหนูเป็นเด็กดีอย่างนี้ล่ะ ไหนมาให้แม่กอดสิ เก่งมากเลย แม่ภูมิใจนะคะลูก